ค่ะสวัสดีค่ะหมอชื่อแพทย์หญิงจริยา พจน์ทวีเกียรตินะคะก็เป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคระบบทางเดินหายใจในเด็กนะคะ โรคระบบทางเดินหายใจในเด็กเนี่ยก็มีตั้งแต่แบบโรคหวัดธรรมดาเนาะไปจนถึงแบบเด็กบางคนที่แบบป่วยแล้วไม่หายขาดอะค่ะเป็นหวัดเรื้อรังน้ำมูกเรื้อรังหรือว่าไอเรื้อรังหรือว่าเป็นไซนัสอักเสบหรือว่าเป็นปอดอักเสบบ่อยๆนะคะป่วยทีไรแบบเขาต้องพ่นยาดูดเสมหะทุกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลุ่มนี้ก็อาจจะต้องการการตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมนะคะซึ่งปอดอักเสบบ่อยๆซ้ำซ้อนเนี่ยก็คือหมายถึงว่า ป่วยเป็นปอดอักเสบเนี่ยแค่มากกว่า2ครั้งใน1เดือนนะคะ สาเหตุของปอดอักเสบนะคะก็จะเป็นการอักเสบจากถุงลมปอดนะคะซึ่งเกิดจากการติดเชื้อเนาะก็จะมีตั้งแต่เชื้อแบคทีเรียนะคะ เช่นไมโคพลาสมาฮิปนะคะหรือว่าเป็นเชื้อไวรัสเช่นไข้หวัดใหญ่หรือว่า RSV ที่พ่อแม่รู้จักกันดีซึ่งจะทำให้เด็กมีอาการปอดอักเสบปอดบวมได้ค่ะบางคนเนี่ยมีการสูดสำลักอาหารนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยมี ภูมิคุ้มกันที่ผิดปกตินะคะหรือบางคนเนี่ยเขามีความผิดปกติของโครงสร้างของระบบทางเดินหายใจเช่นหลอดลมหรือว่าเนื้อปอดเองที่ผิดปกติหรือว่าอาจจะเป็นโรคหอบหืดที่ไม่ได้รับการตรวจวินิจฉัยนะคะก็จะทำให้เขามีการอักเสบของหลอดลมบ่อยๆเนาะจนก็มีการอักเสบจนเป็นปอดอักเสบนะคะเหล่านี้ก็คือควรจะต้องตรวจหาสาเหตุให้รู้แล้วก็จะได้รักษาไปในทางที่ถูกต้องนะคะ ทีนี้อาการของปอดอักเสบเนี่ยที่เด็กจะมาพบแพทย์เนี่ยก็คือจะมาด้วยอาการมีไข้มีไอแล้วก็มีอาการหอบเหนื่อยหรือว่าเขียวได้อะค่ะซึ่งถ้าเป็นรุนแรงเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยจะต้อง ถูกใส่ท่อช่วยหายใจนะคะแล้วก็ป่วยหลายๆวันเนาะมีความเสี่ยงที่อาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ การรักษาในเด็กปอดอักเสบเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่การให้ยาปฏิชีวนะถ้าเกิดว่าเป็นปอดอักเสบที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือว่าการให้ยาต้านไวรัสเช่นยาต้านไวรัสพวกไข้หวัดใหญ่ค่ะแล้วก็ต้องให้สารน้ำให้เพียงพอนะคะบางคนถ้ามีอาการเสมหะมากบางคนอาจจะต้องการการดูดเสมหะด้วยนะคะถ้ามีออกซิเจนในเลือดต่ำเนี่ยก็มีการให้ออกซิเจนร่วมด้วยบางคนต้องให้เป็นออกซิเจนแรงดันสูงหรือว่าบางคนถ้าอาการรุนแรงมากก็อาจจะถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ ก็คือการป้องกันเนี่ยก็คือหนึ่งเลยก็ต้องหลีกเลี่ยงการพาบุตรหลานไปในที่สถานที่แออัดนะคะที่มีคนอยู่เยอะๆก็มีความเสี่ยงที่จะมีคนที่ป่วยเอามาติดลูกของเราได้นะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสควันบุหรี่นะคะ แล้วก็ควรจะพาไปฉีดวัคซีน เช่น วัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีนะคะ เพื่อว่าป้องกันการเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็เป็นปอดอักเสบปอดบวมนะคะ หรือว่ามีวัคซีนอีกตัวก็คือวัคซีน IPD นะคะ ก็อาจจะช่วยป้องกันโรคปอดอักเสบปอดบวมได้ ถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บป่วยเนาะก็ควรจะรีบพามาพบแพทย์ค่ะ